โอ้ย
นี่ นี่ นี่นะ ใครวะ นี่ไง
ตัวแข็งเหรอ เอาอย่าเพิ่ง มันบั๊ก
นี่
วินพี่เองวิน
นี่นี่นี่ กูจะเสียงใครกรีด โอเควันนี้ Animal Update นะครับทุกคนก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะอัปเดตตอนนี้ช่วงนี้กำลังติดเกม Dungeon ด้วย แล้วก็หนีหน้าใครบางคนก็ประมาณนี้นะก็วันนี้มีการอัปเดตนะครับเป็น ไอกระทิงเข้ามานะนี่ นะครับนี่คือการอัปเดตใหม่ของ Animal นะเป็นมินิเกมใหม่ที่ เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ได้ยินเสียงน้องไปเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วคือตอนนี้เราวันนี้พี่แต่งตัวเป็น ใส่หมวกกรุงศรีอยุธยา
กรุงศรี
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อหมวกคาวบอยโอเค อันนี้ เป็นอีเวนต์ของมาทาดอร์กระทิงเอง ส่วนมินิเกมเป็นยังไงก็ ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าได้ยินบางคนนี่ ภาคสนามไม่เรียบร้อยแล้วก็ มันอยากจะเล่นแล้วเต็มที่ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูเลยนะถ้าเกิดมินิเกมมันอัปเดตมามันก็จะอยู่ตรงจุดเกิดเลย ดีนะ มาลองเข้าเลยแล้วกันคนอื่นอาจจะเล่นมาแล้วนะแต่เรายังไม่รู้ไง
ทำ
นี่
ล้มแล้วซ้ำเว้ยไอ้มี่มาดิ
อันนี้ทำอะไรอ่ะเอ้ย อะไรอ่ะ อันนี้เกมนี้มันก็คือทำให้เราต้องชนกันนะ เนี่ย
เดี๋ยวมาที่ใคร
มันต้องชนกันนะชนกันแล้วให้มันร่วงอ่ะแล้วเราจะได้กระดิ่งมา เราจะได้หนึ่งกระดิ่ง
ใครตายวะใครตายวะ ไม่รู้หรอกแบบว่า
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราตายอ่ะเราก็จะย้อนกลับมาจุดเกิด เนี่ย
ชนแล้วก็ได้กระดิ่งหนึ่งแต้ม
เราก็จะได้หนึ่งเราก็จะได้หนึ่งแต้ม
กูเสียอยู่คนเดียววะ กูดิเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูล่วงง่ายแล้ว ผม ไม่ถนัดเลยวะ ทำไมไม่โดนวะ เนี่ยถ้าเกิดเราชนใครได้อะเราจะได้หนึ่งแต้มนะ เราจะได้หนึ่งกระดิ่งเฮ้ยใครทำ
เฮ้ยของกูได้วะพี่
ทำไมกูชนใครไม่ได้เลยกูชนใครไม่ได้เลย ซ้ำ
ยา
ไอ้ใครได้วะ
ไอ้ มาเต็มเลย
ใครวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อนรู้สึกเหมือนตัวนี้ hitbox ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเป็นกระดิเป็นวัว เออ มันต้องทำยังไงอ่ะ
มันบ้า
คือเราต้องเป็นคนตีเหรอใครยืนนิ่งวะใครยืนนิ่งวะคนยืนนิ่งก่อน
นี่ลอย
อ๋อนี่ไงเออนี่ไงได้แล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยทำไมวะ
อันนี้ใครวะ
ลุม
อันนี้ใคร อันนี้ใครอันนี้ใคร อันนี้ใครวะ
เราซ้ำ
ไอ้ใคร ไอ้เหี้ยอันนี้ใคร
โอ้ไม่ตกไอ้อะ
ลมเราซ้ำได้พี่ลมเราซ้ำ
ทำไม ทำไมพี่
อย่าทำร้ายกู
ทำไมพี่ชนไม่โดนทำไมพี่ชนโดนแต่มันไม่ปิววะ เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยว นะเดี๋ยว คือเราต้องชนให้ครบตามจำนวนอะจำนวนที่เราจะแลก skin อะ
เฮ้ยไอ้วัวไอ้วัวล้มไอ้วัวล้ม
ลมเราซ้ำ
นี่กูสวนด้วยกูสวนกูสวนกูสวนเอ้ยไม่โดนไม่โดน
เอาไม่ล่วงเอาไม่ล่วงนะ
เอ้ยมันโดดไม่ได้ด้วยเหี้ย มันโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันโดดไม่ได้เอ้ย มันโดดไม่ได้
ลมเราซ้
นี่ไงซ้ำพี่เสือไอ้พี่เสือไม่พิว โอ้ยได้วะ
ำลมเราซ้ำลมเราซ้ำไปพี่
ไอ้ยมันโดดไม่ได้เหี้ย แล้วก็เป็นมินิเกมที่ค่อนข้างสนุกอยู่นะ
โงง
กูแรกกูแรก
พี่เนทตัวไหนวะเหี้ย
ไปเลย
พี่เนทตัวไหน
กูแรก
ไม่แดกไม่แดก
เอา
พี่เนทตัวไหนวะ นี่ไง พี่เสือ
ใครก็ไม่รู้
บ๊ายบาย
มองไม่เห็นใครบ้างวะใครบ้าง
นี่ไง
เย็นบินเนี่ย
อย่าทำแบบนี้
นี่ไง
อีกคิวเดียว
นี่ไง
จะได้แล้ว
นี่ไง
มึงใครมึงใครมึงล่วงล่วง
ไปไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดเราหา skin เราต้องเอาเราต้องฆ่าเราต้องชนให้คนตรงนี้มันกระเด็นน่ะเนี่ย
แบบนี้ อย่า
มันกระโดดไม่ได้ด้วย นี่ไงซ้ำ
ออกไปเลยของ
มันโดดไม่ได้
ออกไปโอ้ย
นี่ไงซ้ำ
อย่ากดชิบล้ออย่ากดชิบล้อ
นี่ไงได้แล้วเฮ้ยชิปล็อกได้อยู่ชิปล็อกได้อยู่ชิปล็อกได้อยู่
ลมโลซับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกือบแล้วอันนี้ใคร
เนี่ยอย่าไว้ก่อนอย่าไว้ก่อนมันไป
บรรยากาศได้
อย่า
เฮ้ยพยายามอยู่กลางสนามเอาไว้อะ กว่าจะได้ skin หนึ่งนี่มันยากอยู่นะ ยากอยู่นะได้ skin หนึ่งอะมันมีใครยอมใครนะครับจังหวะนี้ โอ้โหเหี้ย
ลงมุนจะหายไปได้20 แต้มเลย
นี่ไงว่าไม่กว่ามันจะได้คะแนนหนึ่งอ่ะกว่ามันจะได้คะแนนหนึ่งอ่ะมันโคตรยากเลยนะ
ไปวะไอ้มี่เหรอ
ไข่ไม่รู้อ่ะ
เกือบล่วง
ไข่ไม่รู้อ่ะ
นี่ไง
โอ้ยอย่าชน
ไม่ไง
โอ้ยโอ้ย อะไรวะนี่ไง
อย่าครับ
นี่ไง
ครับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ชนเลยนะ ไอ้เหี้ย
ของพี่
มันยิงบอลไฟอะ
เอาดิวะ
มันยิงบอลไฟไม่ได้นะในนี้ยิงบอลไฟไม่ได้นะมันไม่สามารถตายได้นอกจากเราจะชนให้ร่วงสนามอย่างเดียว เนี่ย ตายไม่ได้ โอ้โห แล้วแบบกว่าจะได้ skin หนึ่ง
เดี๋ยวกูครับกูจะตก
เดี๋ยวทำไมกูโดนอย่างเดียวอะไรเนี่ย
ไม่ได้คิวเลยดิขอคิวหน่อยดิใคร
นี่ ทำไมบางตัวไม่
จังเนี่ย
ตัวชนไกลจังวะสงสัยเราต้องเปลี่ยนตัวแล้ว ไอตอนนี้เรา ได้หรือยังวะ เอ๊ะนี่ไงเราได้แล้ว นี่ครับ อันนี้คือการปลดล็อก skin
โอ้ยกูเกิดเอง
นี่ได้แล้วได้แล้วปลดล็อกแล้วเห็นปะได้แล้ว นี่ นี่ เอ้ยเราได้แล้วอะ ปลดล็อกอุ้ยมันใช้คะแนนเยอะอยู่นะ
พ่อพี่เอรู้สึกมันบั๊กป่ะพี่เอ
เออใช่เหมือนบางคนมันชนไกลขึ้นนะ โอ้โห แล้วแบบก่อนจะได้คะแนนอ่ะ คือแบบเราต้องชนะ
ใช่
เราต้องชนะอย่างเดียวอ่ะ
มาดิวะ
มินิเกมนี้ต้องชนะอย่างเดียวอ่ะถึงจะได้ skin อ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยถ้าไม่ชนะนี่โคตรยาก
อย่ายุ่งกู
ใช่พี่
อย่าทำ
นี่แน่ไม่ได้แค้นกันเป็นพิเศษไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาดิวะ
ไม่
ไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นใครทั้งนั้น เอาหมดไอ้เหี้ยกูชนหมด
นี้
โอ้ย
อย่าทำแบบนี้ทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
นี่แน่
กูกระเด็นใจกับชาวบ้านเขาเลย
ใครเล่นเกวียนวะใครใจสุดกู อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเป็นใคร
อย่าล้มเราซ้ำอย่าล้มเราซ้ำ
ซ้ำลมมันต้องซ้ำกระทิง นี่ไงไอ้ยี่ทำไมไม่โดนวะนี่ไงเอ้ยกูได้วะใครวะ
เป็น
ใครตายเอ้ย
เชวิล่าเลยเหรอ
มันได้แค้นมันได้แค้น
อย่าทำแบบนี้กูไม่ร่วงกูไม่ร่วงกูไม่ร่วง
มันโดน ไอ้เหี้ย ไอ้วิเนส
มาทำไม
นี่ไง
ของพี่มันบั๊ก
โอ้ยอย่าทำแบบ
ของพี่มันบั๊กแล้ว
ไอ้เหี้ยเจ้า
นี้ ไอ้เหี้ย
ไป
มินิเกมมินิเกมทำลายเพื่อนนี่อ่ะ
เอาไป
เอ้ยไม่ทัน
มาทำไมไป มอ
ไป
มอ
หมอหมอ
มออะไร
หมอ
เฮ้ยมาดิวะ
มออะไร
หมอ หมอ
หมอ
หมอ
อ๋อ
ไม่ ไอ้ยังมีเนตตัวไหนวะเหี้ย กว่าจะได้แต่ละตัวไม่เนี่ย
ขอรู้ก่อนขอรู้ก่อน
เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบเอ้ยเอ้ยอย่าโดนยังไงวะ ปลดล็อกแล้วนี่ปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกอะ ได้เป็นไอ้ควายไบซัน ไม่ไง ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ใครวะนี่
ไม่เลย
เอ้ยมันก็จะเย็นดิ
นี่
อะไรเล่าอะไรเล่า
ไอ้เหี้ย ใครลอย ใครลอยวะ
กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้มี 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 ไอ้มีไอ้อันนี้ใครอันนี้ใคร ใครล้านวะไอ้มินได้เหรอ ไอ้เหี้ยโอ้โห ทำยังไงวะ ทำยังไงวะชนโคตรไกลเลยทำยังไงวะ นี่ใครอันนี้ใคร
รู้อ่ะ
อันนี้ใครอันนี้ใคร
เออ
อันนี้ใครอันนี้ใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บีมี่เดินดินเจ้ากู
อันนี้ใครอันนี้ใคร
อะไรอะไร
อันนี้ใครอันนี้ใคร
คุยอะไรคุยอะไร
พี่เอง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 
มองไม่เห็น
ชน
มองไม่เห็นหัว
ชนหมด
ก็มาดิ
กูจมดินไอ้เหี้ย
ก็มาดิ
ชนกลับชน
เอ้ย แม่งกิ้งไปกิ้งมาเป็นมินิเกมที่โคตรปั่น นี่มันเกมทำลายมิตรภาพอันนี้ใครวะใครวะ ไม่ไอ้เหี้ย
ก็มาดิ
นี่ใครวะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไป
รักมึงน้องกูรักมึงน้อง
ลงไป
กูรักมึงน้อง
นี่
หมอ
ไอ้เหี้ยชนยังไงชนยังไงให้กระเด็นไกลวะ
โดน
มันต้องชนยังไงให้กระเด็นไกลวะ
ไอ้มี
เดี๋ยวร้อยเออกูได้จะกิน60แล้วไป
ไม่เงี้ย โอ้ยังไม่ได้ไปกินอะไรเลยเอ้ย
ชนเลยชนเลย ชนเลยไอ้เชี่ยไม่โดน
นี่ไง เอ้ยทำไมโดน
ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง
ผมโดนลุมผมโดนลุม โดน
ไอ้ยา
ท้าชอน
ไอ้ฟรี ออกไปไอ้ฟรี
มาดิวะ
มาเพิ่มเติมอะไร
อันนี้วะนี่ใครวะ
มาดิวะ
มาดิ
มาดิวะ
มาดิวะ เป็นไง
หมดแล้วเนี่ย
กูเปิด
เฮ้ยตีใครไม่ได้เลย
เอ้ยตังเลยเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว What the fuck เฮ้ยแต่ว่าปลดล็อกได้แล้วนะปลดล็อก skin ใหม่ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้วนี่เหี้ยเป็นการหา skin ที่โคตรทรหดเลยอ่ะ
โอ้ย
ไม่เหี้ย
โอ้
ไว้ไร
ย
เอาเฮ้ยยังไม่ตาย ไอ้ยังไม่หล่น
ไม่
จึง
ถึง
จึงจึง
ถึง ถึง
จึงจึงจึง จึงจึง
เอ้ย ไอ้หมดไอ้หมด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แขนคอแขน
เฮ้ยจึงจึง
คอแขน
นี่ไงจึงจึงปินไปดิจึงจึง ใครวะ
แหม ว่าไงล่ะพี่
มาดิ มีคำสั่งเสียอะไรไหมมีคำสั่งเสีย นี่ไง
ตัวแข็งเหรอ เอาอย่าเพิ่ง
มันบั๊ก
ไอ้เหี้ย สวัสดีมี่
ไม่
เอ้ย สอง
โอ้ย
นี่ นี่ นี่นะ
เอาไฟก่อนเอาไฟก่อนเอาไฟก่อน
นี่
วิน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  วิน ใครวะเนี่ย
ไม่เงี้ยวัวเถื่อน หมอเอ้ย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 
ไม่โดนเนี่ย
หมอหมอ หมอ หมอไอ้ทำไมไม่ล้มวะ
ตีผมไม่โดน
ทำไมไม่ล้ม
คนล้มต้องซ้ำ
ทำไมไม่ล้ม
คน
ทีเดียว อ้าว โอเคเมื่อกี้มันเกินเซิร์ฟหลุดเลยอยู่เซิร์ฟก็เด้งทุกคนออก
ว้าว
อยู่ทุกคนก็หลุดเลย ก็
แต่
วันนี้ก็เราก็รีวิวให้ดูแค่นี้นะส่วน skin เนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู นอกรอบอีกทีที่หลังนะคลิปมันก็ยาวแล้วก็ชั่วโมงกว่าแล้วกว่าจะได้แต่ละ skin เดี๋ยวถ้าเกิด skin ไหนปลดล็อกมาแล้วเดี๋ยวจะ มาลงแยกอีกทีให้ดูทีหลังนะโอเคไหมงั้นก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไป เล่นกันก่อน โอเคเดี๋ยวไปโชว์กันก่อนนะ ถ้าเกิดจะให้คลิปมันจบเลยมันน่าจะนานนะดูดิกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว ก็
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเจ็บคอเลยพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปก่อนละกันเดี๋ยวถ้าเกิด skin มันครบแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีหลังนะเพราะว่ามันใช้เวลานาน เดี๋ยวเราไป
วินเท่าไหร่วิน
เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟรวมไหมคิว เซิร์ฟรวมไหม
111
พี่ได้171
โอ้ยพวกพี่
โอ้
ยังไม่ได้80เลย เอ้ยอยู่นี่ เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล คิว ไม่มีใครเห็นเลย เฮ้ยเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหมเนี่ยฮัลโหล คิว ไม่รู้ เรา ไม่รู้ กูอยู่ได้ไงพี่โดนเองชนมาพี่โดนเองชนมาพี่ ไม่รู้พี่โดนไอคิวชนพี่โดนไอคิวชนลงมาตรงเนี้ย ไอคิว อะไรอ่ะยังไงเนี่ย นี่ ไม่รู้อ่ะ ดูนี่เรียกเลยดูดิ ไอ้เหี้ย ไอ้ดูดิดูดิไอ้อย่าเพิ่งโยน ไอ้อย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยน นี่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  กูจะเสียงใครกรีด ได้ไง เอ้านี่ไง เอ้าอะไรวะมันมี hitbox หมดเลยอ่ะงงเลย